ตู้ เลยทีว่ากูเลยพี่
ทนทนทน ว้าเฮ้ยทะลุนี่ป่ะ ทะลุอีกแล้ว
ทะลุทะลุ
นี่คนชอบทะลุหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
ฮะ
คุณชอบทำทะลุใช่ไหม
ชอบทำทะลุ
ทำแรงๆให้มันทะลุ
ทะลุถุง
เฮ้ยเกินปุยมุ้ย อ๋อ วันนี้อยู่ที่สนุกเวฟพาร์คเช่นเคยครับผมวันนี้ชวนมา คุณพีทนะครับ นี่คุณคุณหน้าไหม ชุดใหม่ อันนี้ท่าอะไร
ท่าโชว์
เฮ้ย ว้าว เฮ้ย ว้าว เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่คุณไปแอบหัดมาขิงผมใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โห อันนี้คุณแปลงร่างเหรอ ตกตกเพราะว่าชุดชุดไม่อำนวย อ๋อ ถึงซ้ายบอร์ดสไลด์ fifty ลงโอ้ยลงซ้ายได้อยู่ได้อยู่ ตกตกว่าชุดใช่ป่ะตกว่าชุดโอ้โห ไปแล้วครับเข้าตรงกลางไปงี้ โอ้ยบอร์ดสไลด์ลงนี่ เอ้ยเอ้ย เอ้ยบายโอ้ยเค เอ้ยบาย เอาบอกว่าจะเอา side in นะยังไงไง ollie ขึ้นครับโอ้โห เอ้ย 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 เชโด เอ้ย เอ้ย โอ้ยบอลสไลด์เอ้ยเอ้ย เดี๋ยววันนี้ก็ขอบคุณพีทมากครับผมมาถ่ายชวนมาขิงวันนี้นะครับ ชวนมาขิงจริงๆนะเมื่อกี้มีแบบจะบาย kicker ขวาขิงผมด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยสุดจริง
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ต้องขิงเขาเขาหน่อยมายันบึงเขาเขาแล้ว
พาอันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะพาเพื่อนมาเชื่อมด้วยใช่ไหม
ออกหน้าท่าแล้ว เอ๋ไงครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ว้าวว้าวสวยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวท่านี้ผมตั้งใจจะขิงคนเลยท่านี้ต้องการต้องการ
อะไรนะ อะไรนะ เฮ้ยน่าน่าน่าเอาหน้าโหย
ไม่ได้ตั้งใจ
ผมนั้น เป็นตัวที่เร็วกว่าม้า เพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs>